ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมณัฐชาพงศ์ติวาธนาโชติวัฒน์นะครับวันนี้รายการสุขภาพดีกับสมุนไพรเคี่ยงเซมเจงและก็เอนไซม์หว้างเหวียนเป่านะครับแล้วก็เอนไซม์เคี่ยงเสี่ยมป้อนะเขาเรียกว่าคือดื่มแล้วทำให้นะร่างกายนะสมรรถภาพนะฟิตปังเลยนะครับนะเขาก็บอกว่าดีอย่างไรนะกับสุขภาพนะเคี่ยงเซมเจงและก็เอนไซม์หว้างเหวียนเป่าเคี่ยงเสี่ยมป้อเนี่ยนะครับนะเราต้องไปนะพูดคุยกับผู้ที่ใช้จริงเสียงจริงและก็ตัวจริงนะครับวันนี้ผมได้นั่งอยู่กับแขกรับเชิญนะครับที่ได้ใช้สมุนไพรเราไปแล้วนะครับแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับคือพันโทนิรุตครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
นะก่อนอื่นก็อยากให้พี่แนะนำตัวนิดหนึ่งครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมพันโทอานิรุตเตจิตครับ
ครับ
เป็นข้าราชการบำนาญ
ครับ
เกษียณอายุมาแล้ว5 ปี
5 ปีครับ
ครับปัจจุบันอายุ65ครับ
65เลยเป็นทหารอยู่ที่ไหนพี่
ครับผม เป็นทหารช่างราชบุรีครับทหารช่างราชบุรี
อ๋อทหารช่างราชบุรีนะครับ
ครับผม
นะแล้วเขาบอกว่าทหารเนี่ยนะคือเขาเรียกว่าเป็นชายชาตรีแล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ
ครับผม
นะแล้วเป็นยังไงฮะมันมีปัญหาสุขภาพด้วยเลยพี่
มีปัญหาสุขภาพเนี่ย คงจะ ฟิตเกินไปนะฮะ
ฟิตเกินไปใช่ไหม
ทานได้
<laughs> ทานได้คือีทานมากเกินไปใช่ไหม
ท นี้ ทานมากเกินไปท้องอืดมันอาหารไม่ค่อยย่อย
<laughs> ครับ ท้องอื่นมันก็ย่อยนะครับเป็นโรคอะไรพี่เป็นโรคอะไร
ครับอาหารไม่ย่อย เข้าไปตรวจหมอตอนแรกก็โรคกระเพาะลำไส้
เป็นโรคกระเพาะ โรคกระเพาะที่ลำไส้ครับผม
โรคกระเพาะโรคลำไส้เกี่ยวข้องกันครับ
ครับผมนะเป็นเพราะลำไส้แล้วเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงพี่
พอลำไส้ก็ตอนแรกมี
ครับ
แสบท้องบ้างแล้วก็มีแก๊สแล้วก็อาหารไม่ค่อยย่อยก็ท้องอื้ด
ครับ โอ คือกินไปในท้องอืดนะครับแล้วก็กินไปแล้วมันแสบหรือไงพี่ไอ้ที่ลำไส้
กินไม่ย่อย ก็ตอนแรกก็แสบมีลมมีแก๊สอะไรเยอะเนี่ยเลยก็เผ็ดแสบร้อนคอ
อ๋อครับ ครับครับ อ๋อเรื่องก็เผ็ดขึ้นมาที่ลำคอที่ลำไส้เนี่ยนะ
ครับครับ เป็น
ครับ
มานานหาหมอก็ บรรเทาไม่หายกินยาเป็นปี
อ๋อครับเป็นมาหลายปีแล้วไหม
เป็นหลายปีครับเป็นมาตลอดครับ
อ๋อเป็นหลายปี ครับ แล้วมันทุกข์ทรมานจากการที่อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นทีก็ไปหาหมอที
ครับ ครับ
แล้วก็
เป็นพอยาหมด
พอยาหมดก็เป็นอีกอะไรเงี้ยมันก็เป็นอย่างนี้ซ้ำๆซากๆนะครับ
ก็ไปหาหมอ ก็เป็นอย่างนี้ครับผมครับผม
อ๋อแล้วเป็นยังไงจู่ๆยังไงถึงมาเจอไอ้สมุนไพรตรงนี้ครับพี่
อันสุดท้ายตอนแรกอย่างนี้ครับผมไปสุดท้ายนี่อาการหนักมาก
ครับ ครับ ครับ
ปวดท้อง
ครับปวดท้องครับ
ไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นสงสัยจะถุงน้ำดีอักเสบ
อ๋อครับ
แล้วปรากฏว่าเป็นจริงแล้วส่งไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลธนบุรี
ครับ
นะหมดไป100,000
กรุงเทพ
กว่าบาทตัดทิ้งเลยครับ
หมดไปแสนกว่าบาท ไอ้ตัดที่ถุงน้ำดีนี่นะ
ถุงน้ำดีตัดทิ้งเลยเพราะว่าอักเสบ
ครับ ครับ
กินยาอะไรรักษาไม่ได้
ครับ
ตัดทิ้งเลยตัดทิ้งเลยก็ปัญหาที่ตามมาคือว่า
ครับ
ทีนี้น้ำย่อยไม่พอ ห้ามกินอาหารมัน
ครับ ครับ
กินมากด้วย
ครับ
กินมากกินมันต่อไปแล้วพวกนี้ห้ามปุ๊บ
ครับ
มันก็ ลำบากเหมือนกัน
ครับ
ท้องยังอืดยังอะไรยังเบือนอยู่ต้องกินยากินอะไรประจำ
ของอย่างอื่นครับอืม ครับ
ก็มาเจอตัวเนี้ยเจอตัว
ครับ อ๋อมาเจอเอนไซม์หว้างเหวียนเป่าเนี่ยครับ
เอนไซม์นี่ก็ลองดู แต่มันตอนแรกก็ตัดสินใจยากกันเพราะว่าเฮ้ยมันแพง
เหรอใครแนะนำพี่ตอนนั้น
ก็พันเอกสมนึกเนี่ยแนะนำครับสมนึกก็เป็นเพื่อนกันจะไปมาหาสู่กัน
โอ้พระเดชสมเด็จเป็นผู้แนะนำนะครับ เป็นเพื่อนกันอ๋อครับก็คือเห็นว่ามีปัญหาสุขภาพอยู่ครับ
แนะนำก็ลองกิน ให้ ไม่ตอนแรกไม่ซื้อ
ครับ
เอามาให้เลย
อ๋อคือมาให้ลองกินก่อน้
ให กินเลย
นะครับกินแล้วเป็นยังไง
เดี๋ยววันทีหลัง
ครับ
กินกัน
อ่า
แล้วมันดีมันกินผมเป็นประมาณครึ่งกล่อง
ครับเป็นครึ่งกล่อง
ให้มันดีอุจจาระละเอียดขึ้น
อ๋อ
ท้องแก๊สไม่ค่อยมีดีขึ้น
คือ ครับ อ๋อคืออากาศท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยเป็นไง
ดีขึ้น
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 ครับแล้วระบบการขับถ่ายก็ดีขึ้น
ระบบการขับถ่ายละเอียด
อ๋อหายคืออุจจาระละเอียด
อุจจาระละเอียดสีจากสีที่เคยแบบไม่ค่อยดีอ่ะ
อ่าครับ
สีดำอ่ะมันออกนวลๆเทาๆ
อ๋อครับ
เราสังเกตเอ๊ะดีนี่
อืมครับ
ครับก็กินต่อ
อืมก็กินต่อครับอืมครับ
ก็กินมาเรื่อยๆ แล้วก็ดีขึ้น
ครับ
ดีขึ้นมาตลอด
อืม
ดีขึ้นมาตลอดเรื่องนี้ก็หมดปัญหาไปเรื่องทานเผ็ดได้อะไรบ้างเมื่อก่อนไม่ได้เลย
ครับ อ๋อคือเมื่อก่อนเนี่ยทานเผ็ดไม่ได้อ๋อครับทานเข้าไปแล้วมันแสบ
เดี๋ยวนี้เหมือนปกตินะ
อ๋อครับผม
ทานพริกทานอะไรได้
อ่า
กินปกติ
ครับเออ
ตามไม่มากนักอะไรไม่ถึงมากนักก็ทำได้สบาย
อ๋อครับ นะแล้วตอนนี้จู่ๆยังไงเนี่ยถึงได้ทานเคี่ยวแซมป้อเนี่ยนะเขาบอกว่าไปอะไรนะ
แล้วก็มา ไอ้มันมีโรคเก่าอีกตัวหนึ่ง
โรคอะไร
เอาหัวใจลิ้นหัวใจรั่ว
อ๋อโรคถึงจะรั่วอีก
ก่อนที่จะผ่าตัดนี้นะ
ครับ ครับครับ
มีโรคหัวใจรั่วอยู่แล้วเพราะว่า
อ๋อหัวใจรั่วคือเป็นมาตั้งแต่เกิด
ตร วจเจอตอน เกษียณแล้วเนี่ยเขาตรวจสุขภาพประจำปีเขาบอกว่าสงสัยเขามาจี้ๆเนี่ย
อ๋อ ครับครับ
ตอนแรกไม่มีอะไรนะปกติก็เอ๊ะสงสัยว่าลิ้นหัวใจปิดไม่สนิทก็ไปเช็คพอเช็คเจอมันไม่สนิทจริงๆเขาบอกว่า
อ่า อ่า ครับครับ อืม ครับไม่สนิทครับ
ลิ้นมันแข็ง
อ่าครับ
บอกว่า มันแข็งมันแข็งไปหน่อยเขาว่างั้นเขาอธิบายว่างั้นแต่ไม่เป็นไร
อืม อืม ครับ ครับ
เรียนไป
อืม
และอาการที่เกิดก็คือว่าจะเป็นมัก คล้ายๆผีอำมันบางทีมัน
อ๋อ นอนแล้วมันหายใจไม่ออกปะคึกกักกักอะไรต่างเนี่ยใช่ไหมครับเหมือนคนได้เหยียบหน้าอกอะไรต่างปุ๊บเนี่ยนะหายใจไม่ออกอย่างนั้นอ่ะอ๋อครับมันจุกมันแน่น
เป็นบางครั้งกุกกักกุกกักชอบดิ้นไงมัน นาน ครับผมก็ไม่รู้เป็นอะไรอันนี้มันเป็นมานานแต่เราไม่รู้
ครับ ครับ อ๋อเป็นตอนคืนเหรอพี่
ฮะ
เป็นตอนคืนหรือตอนกลางวัน
แล้วแต่นอนก่อนจะหลับไม่หลับอ่ะคล้ายๆว่าเมื่อถ้านอนหงายเนี่ยจะเป็น
อ๋อครับครับเออ
ครับเลือด
ครับ
พูดง่ายๆก็เลือดลมผมก็เข้าใจว่างั้นเลือดลมมันรั่วอาจจะนอนทับแขนอะไรประเภทนั้นครับเป็นมานาน
ครับ อ่าอ๋อครับครับอืม
แล้วตัวนี้ก็มา ก็เป็นก็มากิน
ครับ ครับ
เขาก็แนะนำให้
อ่า
มากินตัวเนี้ย
นะเคี่ยวเสมเจงสมมติว่าเคี่ยวเสมเจงเนี่ยครับ
มาลองตัวนี้ ไปที่บริษัทไปเที่ยวเนี่ยผมแนะนำไปเที่ยวบริษัทแล้ว
ไปเที่ยวครับ ครับเออ
แล้วบริษัทก็แนะนำก็มาลองกัน
เออ
ลองกินเฮ้ยมันดีขึ้น
ครับ ครับ
เคยขึ้นไปตรวจโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
ขึ้นตึกไอ้2 ชั้น 3 ชั้นเนี่ยเราเดินขึ้นบันไดไปถ้ามันเดินไปมันไม่เหนื่อย
ครับผม อ่าอ่า ครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเดินเป็นื่ไง
เม อก่อนเดินไปนั้นมันต้องหยุดอะต้องพักอะ
อ๋อมันต้องเดินหยุดพักกึ่งกลาง
มันมีอาการว่าจะเหนื่อย
ครับ อืมครับ
จะเหนื่อย
คือตอนนี้เดินขึ้นสองสามชั้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยสบายเลย
นี่ 2-3 ชั้นสบายๆนะไม่ต้องรีบวิ่งขึ้นนะมีแต่ตั้งสติดีๆสบายมากแล้วก็
โอ้โหครับ ครับผมเออครับ
ไปด้วยกันกับเพื่อนนี่เพื่อนต้องหยุดเอ้ยเราไม่หยุดก็จะสงสัยหมด
จ้ายอมเลยถ้าว่าตอนนี้เราเหมือนกับเราหนุ่มขึ้นนะครับแล้วกำลังวังชาเนี่ยครับ
ดูดีขึ้นครับผม
อ๋อครับผม
แล้วก็กินมาตลอดแล้วมา
นะ อืม
ไปบริษัทครั้งสุดท้ายเนี่ย
ครับ
ก็ได้ตัวนี้มา
ครับได้เคี่ยวเสป้อมาครับ
ทีมาก็ กินอีก
เออจินนี่จือจินแล้วเป็นยังไง
ยกกินอีกแล้วมัน ก็ดีอ่ะ
อาการที่เราสังเกตได้เห็นชัดเจนเลยคืออะไรครับ
มันกระปรี้กระเปร่านะสมองโล่งขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกว่า
เมื่อกี้เก่าครับ อ่า
จะพูดไงอะนกเขาขันอะเอ๊ะ
อ๋อเขาเรียกว่าคือเรียกว่า
มัน คือว่ามีอาการนี้ขึ้น
สมรรถภาพมันหย่อนยานนะเมื่ออายุเรามากขึ้นนะครับคือเรียกว่าความเสื่อมของร่างกายเนี่ยนะมันมาก
ครับ ครับผม
นะมันก็ทำให้แบบว่าคือเขาเรียกว่าความเป็นชายชาตรีเนี่ยมันลดน้อยหอยไป
ครับ เลยบอกมันเฮ้ย
นะครับ
เผาๆอ่ะพวก
ไก่ตกน้ำเขาเรียกไก่ตกน้ำ
มั
ครับครับ
นควรจะพอได้แล้ว
ครับผม อ๋อครับ
ทำมันมาเยอะแล้วบอกเผาๆไป
ครับผม อ๋อครับผมอ๋อนี่ครับ
ครับผม แล้วก็ดีทั้งสุขภาพดีแข็งแรง
ครับผมตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมอ๋อ
ทำงานได้ทำงานช่างได้
ทั้งงานราษฎร์งานหลวงก็กลับมาได้สบายเลยตอนนี้
สายไม้
<laughs> ครับนะนี่ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมนะที่ชมรายการเราอยู่เนี่ยนะครับคือเรียกว่ามีปัญหาสุขภาพไม่ว่าเป็นอย่างที่นะพันโทอนิรุตนะหรือนะบุคคลอื่นนะที่เคยมาแบ่งปันประสบการณ์เนี่ยนะครับว่าหนึ่งเนี่ยปัญหาสุขภาพที่เกิดจากความเสื่อมของระบบของร่างกายเนี่ยนะครับมามีปัญหาเรื้อรังนะฮะแล้วก็มีปัญหาที่ว่าหนึ่งเนี่ยหาสาเหตุไม่เจอครับเพราะหมอเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตรวจยังไงเพราะไม่มีเชื้อโรคนะครับไม่รู้จะใช้ยาตัวไหนไปนะบำบัดรักษาใช่ไหมครับนะก็มีอย่างเดียวก็คือสมุนไพรเหล่านี้แหละครับแล้วก็เอนไซม์หว้างเหวียนเป่าเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าไปเติมเต็มเสริมนะระบบความบกพร่องของร่างกายร่างกายระบบพร่องส่วนไหนนะก็จะทำให้ระบบอวัยวะต่างๆของเราเสื่อมโทรมแล้วก็ทำให้อ่อนแอลงแล้วก็ภูมิต้านทานต่ำลงนะโรคฉวยโอกาสมันเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยนะคือสมุนไพรเนี่ยก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะในการฟื้นฟูดูแลสุขภาพของท่านท่านมีปัญหาโทรมาปรึกษาโทรมาคุยกับเราเลยนะครับในที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะหรือจะโทรมาโดยตรงนะอยากให้พี่
ครับ
อนิรุตเนี่ยนะฝากผู้ชมทางบ้านนะฮะไว้ เพื่อจะนะครับได้
ครับ
โทรมาสอบถามนะครับลอง
ครับ
นะฮะ
ผม ขอแนะนำให้ลองใช้นะครับ
ครับ
อย่าคิดว่ามันแพงครับต่อสุขภาพ
ครับ
ถ้าเรามีชีวิตอยู่เนี่ย มัน เป็นที่อบอุ่นของครอบครัวได้ครับแข็งแรงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ไม่เป็นภาระ
ครับ
ของทุกคนในครอบครัวครับ
ครับ
ถ้ามีกำลัง ซื้อกำลังที่นะก็ขอให้ทดลองใช้ดูครับ
ครับผมครับท่านผู้ชมครับท่านนะมีปัญหาโทรมาหาเราเลยครับเบอร์โทรข้างล่างนี้หรือจะโดยตรงกับนะพันโทอนิรุตนะครับผมณัฐพงษ์และพันโทอนิรุตขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้โอกาสหน้าพบกันครับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันทั้งสองคนเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดี